โอ้ยโคตรท้อเลยอ่ะยิง ad ไปก็ไม่ได้กำไรยิงไปก็ไม่มีแต่คนทักไม่มีคนซื้อทำไงดีวะ
ใจเย็นๆสิใครๆเขาก็เป็นทั้งนั้นแหละ เมื่อก่อนฉันก็เคยเป็น
แล้วทำไมมันต้องเป็นแบบนี้อ่ะโคตรเปลืองตังค์เลยนะเว้ย
สาเหตุที่ลูกค้าทักมาแต่ไม่ซื้ออะมีได้หลายอย่างเลยประเด็นจริงๆของมันก็คือ เราอะยิง ad ไปไม่ตรงกลุ่มเป้าหมายของสินค้าของเรา เราไม่รู้ว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเป็นใครและยิงไปไม่ตรง คือเราไม่รู้พฤติกรรม เราไม่รู้ว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรมีปัญหาอะไรทำอะไรอยู่ชีวิตประจำวันเขาใช้ช่องทางไหนในการสั่งซื้อบ้าง เราก็เลยไม่รู้ว่าสินค้าของเราเนี่ยจะขายให้ใครก็เลยยิงไปหวานๆมั่วๆเสร็จแล้วก็จะได้ลูกค้าที่ไม่ได้อยากซื้อสินค้าของเราจริงๆแหละว่าง่ายๆคือเขาไม่ได้ต้องการอะเออเข้าใจปะ
แล้วเราจะรู้พฤติกรรมรู้การกระทำของคนอื่นๆได้ยังไงอ่ะ
เราต้องแบบพึ่งหมอดูปะโอ้ยไม่ต้องอะไรขนาดนั้นหรอกจ้า โบราณมากคร่ำครึมากแต่สาว จะไปพึ่งหมอดูหมอดูอะไรเรา low-tech มาก เขามี tool มีเครื่องมือใหม่ๆ ให้เราเข้าถึงพฤติกรรมลูกค้าของเราได้ง่ายๆ มาดูนี่จ้า พาไปดู
ก็นี่ไงเขามีการยิง ad แบบ เอ พี ไอ Conversion ที่สามารถเก็บพฤติกรรมของลูกค้าได้โดยตรงเลย ที่แบบเราจะรู้ว่าเขาเข้ามาดู หรือเข้ามาใส่รถเข็นหรือว่าเข้ามาซื้อของเราและพฤติกรรมอื่นๆ ตลอดเส้นทางการซื้อของลูกค้าได้เลยโดยที่จะมีตัวพิกเซลของเราเนี่ยที่เราสร้างพิกเซลนี้ไว้เห็นไหมก็จะมีตัวพิกเซลของเราเนี่ยเป็นตัวเก็บเหตุการณ์พิกเซลของแอปฟ้าเนี่ยนะคะ ตอนแรกเขาก็จะโดน iOS เนาะปิดการติดตามข้อมูลส่วนตัวทีเนี้ยก็จะมี เอ พี ไอ เข้ามาแก้ เราก็จะสามารถลิงก์ผ่านโดยตรงที่เว็บได้เลย ไม่ต้องผ่านพิกเซลของแอปฟ้าเขาเพราะว่าพิกเซลของแอปฟ้าเขาเนี่ยเขาจะเก็บไม่ได้แม่นแล้วเพราะว่ามีกฎ iOS ออกมา iOS สิบสี่ เขาก็เลยสร้าง เอ พี ไอ เข้ามานะคะ เพื่อที่จะเก็บข้อมูลได้แม่นยำเหมือนเดิมเนี่ยตัวเหตุการณ์เขาก็จะบอกเลยว่าเนี่ยมีคนเข้ามาดูเนี่ย กี่นาที กี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยมีการซื้อไหมมีอะไรอย่างเงี้ยแต่เหตุการณ์ตรงเนี้ยมันต้องมีประมาณ พัน ถึง สองพัน ขึ้นถึงจะเอาไปสร้างนี่สร้างโฆษณาเห็นไหมสร้างแบบนี้ได้แต่มันต้องมีเหตุการณ์หนึ่งถึงสองพัน มีตัว เอ พี ไอ เข้ามาช่วยเราแบบนี้ การที่เราจะทำได้นั้นเราก็ต้องมีเว็บ sale page ก็คือเว็บไซต์หน้าเดียวในการที่จะนำเสนอสินค้าเนี่ยให้ลูกค้าสนใจและให้ลูกค้ากดใส่ตะกร้าสั่งซื้อในนั้นได้เลย โดยที่ไม่ต้องจ้างแอดมินเหมือนเป็นพนักงานขายให้เราเลย ก็เลยจะแนะนำเป็น Click Sale Page เพราะว่าเขาเป็นเจ้าแรก ๆ เลยที่มี เอ พี ไอ การยิง ad แบบ เอ พี ไอ ที่สามารถเก็บพฤติกรรมลูกค้าได้เหมือนเดิมแม้ว่าจะมี iOS สิบสี่ เข้ามาแล้วก็ตามอ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง sale page นะคะให้ดูว่า sale page เป็นยังไงบางคนยังไม่รู้จักกันใช่ไหมอ่ะมาดูก็จะเป็นแบบนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์หน้าเดียวที่ present สินค้าเราอย่างนี้ อันนี้ก็คือสินค้าใช่ไหม แล้วก็จะ present ไปแบบนี้ อ่า มันทำอะไรได้ มันเป็นยังไง แข็งแกร่งยังไง ราคากี่บาท อ่ะ แล้วก็สาธิตให้ดูว่าเป็นยังไง แล้วก็ใส่รูป ใส่ข้อความเลยไปแบบนี้ อ่ะ แล้วก็จะมีเห็นไหม สินค้าเนี่ยมีตะกร้าให้สั่งซื้อ สามารถ add ตะกร้า add สินค้าของเราในหมวดหมู่เดียวกันเนี่ย เราก็ add ไป อ่ะเขาจะสั่งซื้ออะไร แล้วก็มีปุ่มให้กดยืนยันสั่งซื้อ แล้วเขาก็จะสามารถเก็บเหตุการณ์ตรงเนี้ยของเราว่า เออมีลูกค้าเนี่ยเข้ามาดูเนี่ยกี่กี่เปอร์เซ็นต์ คือคือหน้าหนึ่งอะสมมติแนนเข้ามาดูแค่ครึ่งหน้ามันก็จะห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าแนนดูยันจบเลยยันสุดท้ายมันก็จะคือร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าถ้าถ้าฉันเนี่ยกดใส่ตะกร้าลงไปปุ๊บเนี่ยเหตุการณ์พิกเซลเนี่ยมันก็จะขึ้นว่าอ๋อมีคนกดใส่ตะกร้ากี่คน แบบนี้แล้วก็มีคนเนี่ยกดสั่งซื้อกี่คนเนี่ยยืนยันคำสั่งซื้อกดสั่งซื้อกี่คนอย่างเงี้ยแล้วเราก็สามารถใส่ปุ่มพวกนี้ไปได้เนี่ยให้เขาติดต่อทางไหน โดยที่ไม่ต้องมีแอดมินเลยก็ได้ ถ้าเขาสั่งซื้อเข้าไปในหน้า sale page เลย แล้วก็เหมือนได้พนักงานขายที่ไม่ต้องจ้างแอดมินเลยอะเออเนี่ยก็คือเว็บ sale page หน้าเดียวมีประโยชน์หลายอย่างมาก มันสามารถเก็บพิกเซลได้ให้เราไปยิง ad retarget conversion อ่ะก็จะทำกันให้ดูเลยว่าเวลาที่เราดูพิกเซลเนี่ยตรวจสอบพิกเซลเนี่ยเราทำยังไงนะ แล้วก็นี่เลย Pixel Helper แล้วก็เพิ่มในโคมเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เพิ่มส่วนขยายตรงนี้เลยค่ะ อ่ะสมมติอันนี้เนี่ยก็ทำ sale page ไปเล่นๆนะ สมมติก็เข้ามาดูแบบนี้เนาะ อ่ะเข้ามาดูแบบนี้ใช่ไหม นี่ พิกเซลมันก็จะขึ้นบอกนะคะว่าเนี่ยเห็นไหมมีคนเข้ามาดูเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือการเข้ามาดูเฉยๆ view content ก็คือเข้ามาดูเนื้อหานั่นเองอ่ะสมมตินะว่าหน้าขอบคุณอย่างนี้ เข้าไปดูหน้าที่สั่งซื้อเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ แล้วลองเดี๋ยวเรนจะลอง slash สมมติสั่งซื้อไปสามเก้าเก้านี้อ่ะ slash นี้ปุ๊บ ขึ้นแบบนี้นะคะ ลองมาดูตรงนี้ว่าเขาจะเก็บพฤติกรรมให้เราได้แค่ไหน มีการสั่งซื้อเห็นไหม value สามเก้าเก้าเห็นไหมมีเหตุการณ์อะไรบ้างเนี่ยบอกหมดเลยอีเวนต์อะไรไอเดียอะไรบอกหมดเลยนะคะ ซึ่งเราก็จะรู้พฤติกรรมลูกค้าของเรา ซึ่งเวลาที่เราเอาไปยิง ad conversion เนี่ยมันจะแม่นนะคะเนนก็จะมาดูกระเป๋าอันนี้ มาดูกระเป๋าอันนี้แล้วก็ เอออยากได้อันนี้อ่ะไปซื้ออันนี้ลองดูนะคะ ว่ามันจะเก็บเหตุการณ์ให้เราไง นี่ นี่นี่นี่เห็นไหมก็จะบอกเลยนี่เห็นไหมว่าราคากี่บาท เป็น product อะไรรหัสอะไรเขาจะเก็บพิกเซลเดี๋ยวถ้าลูกค้าเราอะเข้าไปดูแอปอะไรสั่งซื้ออะไรเขาจะเก็บมาให้เราหมดเลยว่าลูกค้าคนนี้สนใจอะไรอยากจะซื้ออะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งแม่นมากๆบอกเลย ถ้าใครไม่ยิงและไม่ใช้ Pixel Page เนี้ยในการยิงอะคือพลาดนะคะยิง conversion คร่าวๆเนาะเราก็มากดสร้างตรงนี้นะคะ แล้วเลือกตรงนี้เลยค่ะยอดขายดำเนินการต่อนะคะ แล้วก็เลือกแบบสร้างเองเนาะอ่ะเราก็ตั้งชื่อไปเลยว่าเราจะขายสินค้าอะไร อันนี้เป็น conversion สินค้าชุดเด็กอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วกดถัดไป ถัดไปมันก็จะเราก็จะเลือกเป็นเว็บไซต์ตรงนี้ถูกต้องไหมเพราะเรามี sale page หน้าเดียวแล้ว เสร็จแล้วนะคะ ใครที่ไม่มีพิกเซลเนี่ยมันจะขึ้นให้เราสร้าง แต่ว่าคนที่มีพิกเซลแล้วมันก็จะขึ้นไว้ให้แบบนี้เนาะ แล้วก็ให้เราเลือกเหตุการณ์ค่ะ เหตุการณ์ที่เราเก็บมา เออ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราใส่งบประมาณเข้าไปนะคะ ใส่กลุ่มเป้าหมายต่างๆ ใส่เพศใส่อายุอะไรอย่างนี้ตามปกตินะคะ เสร็จแล้วเลือกตำแหน่งการจัดวางตามปกติของเราได้เลยค่ะ เราไปที่โฆษณาตรงนี้ แล้วก็เลื่อนลงมาเลื่อนลงมานะคะ เพื่อที่เราจะมาใส่นี่เลยลิงก์ sale page ของเรานะคะ เราต้องมี sale page เพื่อที่จะเก็บพฤติกรรมของลูกค้าได้แม่นยำมากขึ้นอันนี้เราก็เข้ามาที่คลิก sale page ของเรานะคะ แล้วก็เลือกไปที่นี่เลย sale page ที่เราทำไว้นะคะ นี่มันก็จะเป็นลิงก์หน้าหลักเห็นไหมลิงก์หน้าหลักเราเลือกลิงก์นี่อันนี้ไปนะคะ ลิงก์ของเรานะคะ ก็มาใส่ที่ตรงนี้ แล้วลิงก์ที่ต้องการแสดงเนี่ยเราไม่ต้องการให้แสดงเนี่ยเราอาจจะเป็นอันนี้ Thailand com ก็ได้ให้มันแสดงตรงนี้อ่าอันนี้ก็คือจะเป็นลิงก์ที่เข้าไปอย่างนี้นะคะ เลือกปุ่มอาจจะเป็นสั่งซื้อตอนนี้ไอ้ตรงนี้เราก็เพิ่มสื่อไปนะคะ เพิ่มวิดีโอหรือเพิ่มรูปภาพของเราไปนะคะอ่ะแบบนี้นะคะอ่ะแล้วเราก็ใส่พาดหัวใส่แคปชั่นของเราไปนะคะอ่ะแล้วปลายทางเห็นไหมมันก็จะมาที่ลิงก์ sale page ของเรา แล้วเราอยากจะให้ลิงก์ที่แสดงตรงข้างๆตรงนี้มันขึ้นว่าอะไรเราก็พิมพ์ตรงนี้ได้เห็นไหมสำหรับการยิง conversion ไม่ยากเลย เพียงแต่เราต้องมี sale page หน้าเดียว ที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้เราเนี่ยเก็บพฤติกรรมของลูกค้าได้แม่นยำมากขึ้น sale page นั้นเราก็ต้องทำ Pixel เอ พี ไอ ถูกต้องไหมเพื่อจะเก็บอย่างนี้ข้อมูลตรงนี้ อีเวนต์ต่างๆ แล้วถ้าใครนะสนใจที่จะทำ ad แม่นๆแบบนี้ไม่อยากเปลืองตังค์ที่แบบโอ้ยลูกค้าทักมานะเสียเงินยิง ad ให้ลูกค้าทักแต่ลูกค้าไม่ซื้อ ก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรายิงไปไม่ตรงกลุ่มเป้าหมายของเราไง เรายิงไปไม่แม่นเราไม่รู้พฤติกรรมของเขาไง แล้วเขาก็มีเทคโนโลยีในการที่จะเก็บพฤติกรรมของลูกค้าให้เราแม่นๆทำไมเราถึงจะไม่ทำล่ะถูกไหมว่า Click Sale Page ของเรานะคะ เป็นเว็บไซต์แรกๆที่มี เอ พี ไอ เข้ามา และทำง่ายมากกดสมัครสมาชิกเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็กดสร้าง sale page นี้ได้เลย ชื่อ sale page ก็ตั้งหมวดหมู่อย่างนี้ได้เลย แล้วก็จะมีหน้าหลัก หน้าหลักก็คือหน้าที่เอาไว้present สินค้าของเรานะคะ ก็จะมีให้ทำอะไรบ้างเขาก็จะมีให้ใส่ลิงก์ อ่า เห็นไหมให้ใส่ลิงก์ได้ไม่ว่าจะเป็นแอปอะไรก็ช่างแล้วก็ใส่รูปภาพเลือกปุ่มข้อความเขาดาวก็คือเหมือนกดดันลูกค้าว่าเนี่ยเวลาจะหมดแล้วนะรีบซื้อนะ แล้วก็จะทำรีวิวได้plugin page ได้อีกเพิ่มแบบฟอร์มก็คือแบบรายการตะกร้าเมื่อสักครู่ถ้าเราจะเพิ่มตะกร้าสินค้า แบบฟอร์มรายการสินค้าก็เพิ่มได้นะคะ ซึ่งมันทำง่ายมากๆ แล้วที่ประเด็นสำคัญเลยเขามีให้ทดลองใช้ปกติแล้วอ่ะมีทดลองใช้ฟรีสิบห้าวัน แต่ถ้าผ่านลิงก์ของแนนที่แนนเอาไว้ให้นะคะแนนก็จะมาให้เพื่อนๆทุกคนนะคะเขาจะให้ทดลองฟรีเลย สามสิบ วันนะคะ ทุกคนก็ลองเอาไปใช้ดู ซึ่งมันจะทำให้การยิง ad ของเราแม่นมากขึ้น แล้วเราก็ไม่ต้องเสียเงินเปลืองค่า ad โดยที่ไม่ได้ลูกค้านะคะลองเอาไปทำดูถ้าใครอยากรู้ว่ายิงยังไงก็คอมเมนต์มาได้เลย แล้วเดี๋ยวจะมาสอนให้ค่ะว่าตั้ง เอ พี ไอ ยังไงยิง conversion ยังไงสอนให้อย่างละเอียดสไตล์แนนโนมาสอนเลย